บ่ได้เสียเงินบ่เนี่ย
โอ้ยนี่เสีย
อันนี้เจ๊จินดาแจกเจ๊จินดาแจก
โอ้ยก็ดีใจเว้ย
สามใบ
บ่แม่นบ่
เอาวะ
เอาใบหนึ่ง
เจ๊จินดาจักบาท
กูเอารางวัลให้ลูกให้หลานให้พากันเอารางวัลใหญ่ได้นะ
โอ้ตั้งหนาคืองามแต่ว่า
ปู่โสมใหม่
จะได้หล่อของพศบ่
อันนี้ของจี๊ดพารวยอันนี้ของข่อยแบ่งกัน
นี่เนาะค่ะปูแมันบ่นี่
ปู่โสม
ปู่โสมปู่โสมดึงให้เนาะค่ะ
ปู่โสมดึงให้จี๊ดพารวยรางวัลใหญ่ว่าซั่น
เอารางวัลใหญ่ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภ
ใช่ของเพิ่นของอะไร
ของไป
เอาพี่น้อง
ไปไปกล้อง
อันนี้ปู่โสมปู่โสมจับให้เด้อครับเพิ่นมาให้แอดสอนี่ละแล้วก็เลยแบ่งให้หลานไปอีกใบหนึ่งธรรมดามันสามใบ ฮะโอ้ได้งามงาม07โคโล
07โคโล
7โคโล
ครับ307 007ง่วยมันเจมบอล007ตัวนี้
ปู่เขียนให้แล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปู่เขียนให้แล้วพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
กระดาน
มีแค่นี้ค่ะ
ใจเมืองบาดาลขึ้นมาให้โชคลาภลูกหลาน
เมื่อกระดานอยึดใต้หันอยึดใต้หัน
ว่าเพิ่นเอาไปแล้ว
ยึดใต้แผงเราไปแล้วบ่
ดึงแผงออกผู้ที่เอากระดาน
มันเอาไปแล้ว
บ่
เอาบัดนี้เป็นปูได้บัดนี้
เอาไหมเอาไหม
ปูเนาะค่ะบัดนี้ปู
เป็นปูที่นี่
โสมโอ้ยเอาโศกไว้ก่อน
ผู้ใส่ไปตั้งไหนบ่ ผู้ชายผู้ชายมาถวาย
ผู้ชายบ่มีผู้ชายบ่มีเอาแม่เอาแม่เอาเนี่ยหันเกษียณใส่เอาว่างว่างให้ปูเลย
ใส่แม่มา
เดี๋ยวจินดาจนรถไฟพ่อกันยังเอาเด้อสองใบนี่
ข่อยหูอยู่เอาเพิ่นมาประทับใจ
ใบหนึ่งเอาให้จี๊ดพารวยไปแล้ว
มาจังซุ่นจัง
โอ้ยผู้ชายกับว่าทั่วคือผู้ยิ่งงานนะเอาผู้นั่งไกลๆก็ได้ดอกลูกหลานสินั่งไกลๆผู้ใส่ผู้มี
ปูเราอยากให้
จัก
อยากให้เอา
มาแล้วครับไส้แล้วมาแล้ว
อยากให้เอาก้อนหินออก
เป็นกระเทยเลยครับไส้ครับเนี่ยลูกไส้ละ2 ล้าน 7
ได้ให้สามตัวว่างั้น
เอ้า
แม่นบ่
เห็นน้องแท่นไหม
อาจารย์
มาหอดเตอเหิงสวัสดีค่ะน้องแท่นมาหอดเด้อพี่น้องค่ะ
ฮอนแห้งนะคะพี่น้องแฟนเพจ
พี่น้องแฟนเพจเจ๊จินดาไปแล้วพี่น้อง
แฟนเพจ
แฟนเพจแฟนเพจอันของข้าเจ้านั่นแฟนเพจของเจ๊จินดาแฟนเพจแล้วพี่น้องออกมาเฮ้าฮ้อน
เที่ยงสีดับ
41 2207
ขออนุญาต
ปูวงไว้แล้วก็คือ 41
41 22
ครับ
แล้วก็ 07
ครับ ประกาศให้
มาปูให้แต่หลานบ่เอา
ครับ ให้หลายงวดแล้ว
วงตัวใดเนาะ วง 41 บ่
เบิ่งนำเด้อค่ะ
ให้หลานได้แท่งไงก็แล้วแต่บุญไผ
ให้ร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คน มามื้อนี้
นี่ยังล่ะปู่โสมตัวใดล่ะ
นำลูก
ตัวใดเนาะ
941
941 ครับ 22
สาธุ สาธุ เปิดโชคเปิดลาภให้แล้ว
941
ผิดหวังคือเขาเด้อ ไปทางใดได้เห็นบายศรีถวายปู่ย่า เป็นบุญบารมีเหลือล้น
ค่ะ ปู่โสม
มื้อนี้ปู่มาเปิดโชคเปิดชัยให้ลูกให้หลาน ให้ลูกให้หลานได้ร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คน
ปู่ก็เห็นหลานอยู่ตัวนี้
ได้ให้สำเร็จลุล่วง บ่มีหยังมาฝากมาต้อนลูกหลาน
ปู่ขึ้นมาก็ดีใจแล้ว
941 2207
แจกลูกหลานผู้ละแท่ง ผู้ละแท่ง ผู้ละแท่ง ให้ได้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนเด้อ
เจ้าค่ะ จะได้กี่แท่งนี่ปู่ จะได้กี่แท่งคะปู่คะ
วาสนาของเจ้ามีหลาย อาจจะได้หลายอันหลายแท่ง เจ้าไปสร้างบุญสร้างกุศลมาตลอด สร้างนำวัดนำวามาตลอด มื้อนี้ก็มาเป็นเจ้าภาพบ่แม่น เป็นบุญ
แล้วจักเบิดแล้ว
อันขยับตัวเลขมาทางพี้นะคะอาจารย์
บักหลาขอได้ปู่ก่อน
ตื่น ลูกหลานจุดยัง
โอ้ จุดประทัด
เปิดโชคตัวปู่ดังเป๊ะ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 น่ะ
เล่นนี้บ่ทันว่ะ
โอ้ย ซ้ำกันละกับสงครามมาติปู่
ปู่ขา บนหรือล่างคะ ปู่ขา ในวงกลมนี่นะคะ บนหรือล่างคะ
ก็วงไว้แล้วล่ะครับ ครูบาวงไว้แล้ว
คันว่ามันล่างบนเจ้าก็แล้วแต่จะสิ
เออ
เพิ่นบอกบ่ได้คัก เพิ่นบอกบ่ได้คัก เขานั่นเอา
ผิดศีล บอกคักบ่ได้
ครับ
ให้ลูกเน้นๆเลยเด้อ
ค่ะ ตัวนี้ตัวเดียว
แม่
ค่ะ
บุญเหลือล้น
ค่ะ
ที่ได้มีหลานใจบุญใจกุศล
ค่ะ
ได้มาจากมาเขียนบายศรีถวายปู่ย่า
ตะกี้ได้ยินแต่อัน
วันทัด
ตะกี้ได้ยินแต่หมอลำลำเนาะ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์
เอาหลายกว่าเก่าเด้อ
อันนี้เพิ่นมาลง
ให้เพิ่นได้ยินฮอดพญาแถน
ค่ะ
ให้เพิ่นได้ลงมาเบิ่งเมืองมนุษย์
41 ปู่ว่าอยู่
ท่านได้มีโชค
41 คือเด่นเลย
ปู่มาใช้พรชัยให้ลูกหลานได้มีโชคมีลาภเปิดโชคเปิดบารมีให้ และเป็นคนใจดีใจบุญ แผ่บุญกุศล
เพิ่นมีทรัพย์สมบัติพอเฮ็ดเป็นเจ้าภาพได้ เพิ่นก็ได้เฮ็ดแล้วปู่เอ้ย
บัดเดียว มัน โง่กับเจ้าของเนาะให้ผู้อื่นไปแล้ว
น้ำมันขอนั่นนั่น
หลานคือกันล่ะปู่
แต่หลาน
ยาก
แต่หลานใต้กับ บอกเพิ่นไปก็ได้บุญนำเพิ่นนั่นล่ะทุกวัน
คือจะสาธุในใจ
พี่น้อง FC อันนี้คือปู่โสมมาสั่นครับ ปู่โสม ปู่โสมเขียนให้ครับ ปู่โสมในร่างของแม่ไร่เด้อครับเพิ่นเขียนให้
ใจคือขาด
9412207 ครับ 9412207 ปู่โสมในร่างของแม่ไรครับ
มาอวยพรชัยเปิดทรัพย์เปิดบารมีให้
ปู่โสม ปู่โสมนะครับเน้น41
เน้นที่ 41 ครับวงกลมให้แล้วครับ ปู่โสมครับ 9412207 ครับ 9412207 พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เขียนเอาไว้ครับ 9412207 ครับ อันนี้คือลายมือของปู่โสมครับ
คุณยาย
อ๋อปู่จะไปบ่นิมนต์ค่ะหน่อย
เอาพี่น้องเขียนไว้แคปไว้เด้อครับ
บัดนี้
941 เลข 2 ตัวไอ้เลข 3 ตัวครับผม ส่วนเลข 2 ตัวมี 22 กับ 07 ครับผม
ท่านผู้ชม
คือเฮ็ดอีหยัง
ปู่เขาบอกเขาจะไปแล้ว
บ่แม่นเด้เราไปอีหยัง
ไม่รู้
เขียนไว้แล้ว
ครับแคปหน้าจอไว้เนาะครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
แม่ยานะคะแล้วก็ปู่โสมนะคะแม่ยาได้140 14 3
ปูสีไปใส่นอ
เราจะลองหาหยัง
ชมไปชม
แล้วก็22นะพี่น้องเนาะ
อันใดบ่ถูกต้องก็บอกลูกบอกหลานเด้อปู่
ขอโชว์หน่อยนิดนึง
ไม่ไงรุ่นมันจะจัด
แม่ยาเพิ่นเขียนนะคะ
ปู่ซองหาหยังเนาะบัดนี้เนาะ
สงสัยจะหาอัดหาไฟแจกลูกหลานอีก
บ่
ปูละหูทิพตาทิพ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ปู่โสมเพิ่นเขียนให้นะคะท่านผู้ชม
หาอีหยังเนาะปู่เอ้ยหาอยู่มา
ปูหายาสูบบ่เนาะปู
อ๋อครับปูสิให้โชคกันละ
บ่
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
เนี่ยอยู่
ปูกำลังเร่งอยู่ครับ
สูบนี่เด้อปุ้ย
ข้าวอ๋อ
โอ้ปู่สิสันน้ำมะพร้าวเด้อ
หยิบมะพร้าว
ต้องถูกด้วย
ปูหิว
ตั้งแต่ถูก
โอ้ยจะมันบ่ใส่ลูกใส่หลาน
จ้าของเก
เจ๊ของเจ้าบอก
แม่นแม่น
จักโทรศัพท์เอาที่ดีปูเพิ่นเอาปอกแม่ย้อนปอกมาให้แม่แม่ปอกปากกา
นะคะเพิ่นหาหน้า
เอ้ยปูก็บ่ใส่ลูกใส่หลานเนาะ
ตัวเลขให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะสำหรับตัวเลข
ปู่เสียเจ้าของว่า
แม่ยาอมอนนะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ตัวเลขของปู่โสมนะคะ
เสียเจ้าของว่าแข็งแรง
ชัดเสียงชัดหรือเปล่า
สองยากับมาแล้วบ่ครับ
ยาเพิ่นก็ให้เด้อค่ะนี่เป็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะที่ช่องเจต่างคนผู้ไทยนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ
โอ้ปู่เป่าน้ำมนต์เหรอครับ
ว่า
เดี๋ยวผมขอจิ้มแล้วนะครับเนาะ
ได้ค่ะ ได้
ครับผม กะครับผม ย่าอมรนะครับ แม่ไล่กะส่งย่าอมรก่อนที่ปู่โสมจะมาครับ เพิ่นกะให้ 14 สามตัวนี่ 014 นะครับ แล้วก็ 37 แล้วก็ 07 ครับผม เอาลองแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟซี นะครับเนาะ จังใดก็ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องคนมีโชคนำเด้อครับ ช่องน้องใหม่ครับผม
เดี๋ยวน้ำมันนี่ดอกให้ปู่เฮ็ดน้ำมนต์ครับปู่เอ้ย
ครับผม
มันว่ากินไปกินผู้เดียวเนี่ย กินเลย
แล้วค่ะ เป็นตัวเลขของย่าสมรนะคะ 14 แล้วก็ 014 นะคะ แล้วก็ 3707 นะคะ ปู่โสมก็ได้อยู่ที่ 941 นะคะ ก็ 22 ก็ 07 นะคะ
ความร่างกายแข็งแรงนะเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานหายเจ็บแข้งเจ็บขา ให้มีเงินมีทอง ให้ลูกหลานบ่อึดบ่อยาก บ่ทุกข์บ่ยาก เฮ็ด